สวัสดีครับผมพลตรีมนูเหล่าโชติผู้ออกแบบและผลิตแท่นยืนบรรยายขยายเสียงอเนกประสงค์พร้อมชุดไมค์ประชุมไร้สายอัจฉริยะซึ่งประกอบอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมขนาดแค่นี้กล่องตัวนี้สามารถบรรจุไมค์ประชุมไร้สายอัจฉริยะได้ถึง ยี่สิบสี่ ตัวนะครับแท่นบนของแท่นยืนบรรยายและการประกอบเข้ามานั้นทำได้อย่างรวดเร็วสะดวกง่ายดายนะครับโดยการที่จะเอาแผ่นโลโก้เข้ามาประกอบด้วยอุปกรณ์ชั้นบนให้ล็อก อยู่ด้วยกันจากนั้นแล้วก็ยกแท่นบรรยายมาประกอบเข้าไป ได้อย่างลงตัวนะครับ ในตัวด้านบนนี้จะประกอบด้วยตัวโปรโตคอลหัวใจสำคัญของโปรโตคอลตัวนี้คือนะครับทำหน้าที่ในการ control ไมค์ประชุมไร้สายอัจฉริยะแบบนี้ได้ถึง เก้าสิบเก้า ตัวเวลาที่เราจะใช้งานนะครับเราประกอบไมค์ชนิดนี้ขึ้นมาแล้วก็สามารถที่จะใช้ในการจัดการประชุมโดยเฉพาะสภาท้องถิ่นนั้นเหมาะอย่างยิ่งเนื่องจากว่าเราออกแบบนั้นให้ไมค์มีความสูงของก้านไมค์ถึง หกสิบ เซนนะครับตรงนี้ก็เป็นความสง่างามแต่ถ้าจะไปจัดงานประชาคมที่จะออกนอกพื้นที่เราก็สามารถที่จะเอามาประกอบบนแท่นยืนบรรยายได้ในลักษณะเช่นนี้ ครับ สามารถที่จะพูดพร้อมกันได้ด้วยไมค์ชนิดนี้ที่เป็นไมค์ประชุมสองตัวพร้อมๆกันไปนะครับตรงนี้คือ จุดเด่นของอุปกรณ์ที่ออกแบบขึ้นมาใช้ได้ทั้งในสถานที่และนอกสถานที่โดยสะดวกและง่ายดายนะครับชุดโปรโตคอลตัวนี้เน้นนะครับว่าสามารถควบคุมไมค์ประชุมแบบนี้ได้ถึง เก้าสิบเก้า ตัวด้วยกันครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปที่ผมจะขออนุญาตแนะนำให้ท่านได้รู้จักก็คือเลเซอร์โปรเจคเตอร์ซึ่งตั้งอยู่ตรงนี้แล้วครับ เลเซอร์โปรเจคเตอร์นั้นคืออะไร คือเครื่องฉายด้วยแสงเลเซอร์อยู่ห่างจากจอเพียงแค่ สามสิบ เซนก็สามารถขยายจอได้ใหญ่ซึ่งสามารถฉายกับแผ่นผนังซึ่งเป็นผนังตึกธรรมดาอย่างนี้ไม่ต้องใช้จอก็สามารถได้ภาพที่คมชัดนะครับ ในตัวของเลเซอร์โปรเจคเตอร์นี้จะประกอบไปด้วย เครื่องเสียงขนาด สิบ วัตต์นะครับมี smart เหมือนเป็นสมาร์ททีวีด้วยนะครับ เวลาที่เราใช้งานนั้นนะครับก็จะ สามารถใช้ร่วมกับกล้อง ประชุมชุดไมค์ประชุมชนิดชนิด ห้าจี ซึ่งตัวไมค์ประชุม ห้าจี นั้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้ร่วมกับชุด Tracking Control นะครับตรงนี้เป็นกล้อง Camera Tracking ใช้ควบกับตัว Control ชุดติดตามการประชุมกล้องตัวนี้จะซูมไปยังผู้ใช้นะครับโดยที่จะมีตัว control ไมค์ประชุมอยู่ชุดนี้สามารถ control ไมค์ได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก ตัวครับ เมื่อ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วในการประชุมนั้นเมื่อผู้ใช้กดไมค์สำหรับที่จะพูดนะครับกล้องตัวนี้จะทำหน้าที่ซูมไปยัง ผู้ที่จะพูดไมค์และดูดภาพขึ้นจอ สามารถที่จะทำการประชุมซูมได้โดยสะดวกและก็ทำให้ระบบเสียงและระบบภาพนั้นสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครก็ตามที่กดไมค์ประชุมกล้องจะทำหน้าที่สวิงไปหาซูมไปหาตามที่เรา set up ไว้ในครั้งแรกทั้ง สองร้อยห้าสิบหก ไมค์ประชุมครับ